นี่แหละนี่แหละ เออเออเออแบบนี้เลย เออเออเออกัดไงกัดกัดเออเล่นเก็บ สองไม้สองมือ เออเออเออ ทิชชู่ก็เป็นม้วนๆ เอานี้หน้าก่อน ให้มันกินหน่อยปะ พูดพูดดิมาเร็วๆเลย อ่ะ เออ เออเออกรอบ อืมใครเขาใช้ให้ขุดเออ อืม ยังยังเออ เพราะว่า สอนแล้วไม่จำ มามีมามีสอนแล้วไม่จำอ่ะ ช่วยกันกรอบ อืม อืม ใครทำ ทำดีๆเวลาที่ไอ้นั้นน่ะมันยังแข็งแรงกว่านี้เลย ทำดีๆ ทำดีๆกรอบดีๆเนี่ยเขี่ยลง เขี่ยลงนี่เขี่ยลงนี่เห็นไหม ใครก็ใช้ ใครก็ใช้ให้ขุด นะ ใครใช้ให้ขุด เอาเขี่ยลงไป อืม อืม คนละครึ่งอ่า อันนี้มึงมานี่เลย มึงเนี่ยตัวดี มา มา อ่ะ good hand good hand เออ เห็นไหม ตั้งให้ดี ช่วยกันขุดลง ขุดลง ขุดลง เห็นไหม เอากรอบมานี่กรอบมา กรอบกรอบดีๆ <laughs> กรอบดีๆ เห็นไหม Who do this กรอบดีๆ กรอบลงนี่เห็นไหม <laughs> Look Look Who do this Who do this ขยะเลย อ่ะ Come on ไปไหนอีก เที่ยวมามี มาเร็วๆ เหนื่อยเลยนะเห็นไหม มาเร็ว ไม่รู้มันจะขุดทำไมกัน มานี่
ว่าไง ว่า ไง
Come here อ่ะ ไม่ต้องกลัว มาเร็ว ฮะ ไป ขุดเป็นก็ต้องกบเป็นสิ อ่ะ two hand two hand อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไปข้างบนเออหนีบหนีบเออเออ เออเออนี่แหละนี่แหละ เออเออเออแบบนี้เลยเออ เออนี่แหละนี่แหละ เออเออเออแบบนี้เลยเออเออเออ เออช่วยกันช่วยกัน เออ
โอ๊ย
ไม่ต้องเขาไม่ช่วยไม่มีใครช่วยเลย
โอ๊ยเปื้อน
ไม่มีใครช่วยเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ลูก come on นาน่าอีนางอีนางนีน่าดูทำ หลบภัยก่อน
นี่นะ Come here. Come here.
เมื่อวานนี้กบไปแล้วนะสองรอบ
Come here. ไปไหน
ไม่ต้องไปหลบภัยเลยมานี่
นี่นะ
เนี่ย มานี่เลยมานี่เลย นี่น่ามานี่เลย ใครเป็นคนใครเป็นคนเอาขยะออกมากัดเล่นนะ ไปเดินเก็บขยะก่อน เก็บขยะอ่ะเก็บ เอออ่ะ เออนี่ไงกัดไงกัดกัดเออเล่นเก็บ สองไม้สองมือเออเออเออ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เห็นนะ เออ
ไออาร์นี่งง
กัดไงกัดกัดเห็นไหมเอามากัดใช่ไหม เดี๋ยวเดิน เวลาทำงานน่ะ ทำให้มันดีๆเหมือนเวลาที่ตัวเองกัดหน่อยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม สายเนี่ย นั่งให้ดี ทูแฮน เดิน พอมาที่ อะโล โล เห็นไหม อ่าเห็นนะ เดี๋ยว นี่อีก
ชิ้นบักยังไง
เห็นไหม เห็นไหม ช่วยกัน เดิน
ทำให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อยได้ปะ
นั่งลง ทีเวลา นั่งนั่งนั่ง sit down sit down ยังไม่จบ
Mama, I found something in this hole.
เห็น
No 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 don't touch it.
เออ เห็นไหม
There's glue.
นะ
Wait, that's the clue when I
ยังไม่จบยังไม่จบ
the
sit down ทิชชู่ก็เป็นม้วนๆไหนอีก นี่ไหม
นน
ทิชชู่เนี่ย ไปเอาของเขามากัด อ่ะ
I,
เออ
Mommy,
อืม
I found some blue.
อ่ะ
อืม
อ่ะ
Good girl.
Ow.
เอาไป
ช่วยกันทำความสะอาด เป็นไงล่ะ อ่ะ เออ อ่ะ เออ เห็นนะ
อันนี้มาถือถังขยะนี่มา
เอออันนี้เองไปถือถังขยะเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะทำถังขยะไอ้นั่น ทำดีๆ ถือดีๆ เอา เห็นนะ เดี๋ยววันไหน วันไหนไปเอาขยะมากัดมันมิจะพาทำความสะอาดแบบนี้อีก
นี่นี่นี่ชิ้นเล็กๆนี่
นี่เห็นไหม นี่ นี่เป็นไงล่ะ หนีก่อนหลบภัยก่อน
นี่นะ อันนี้หมอบก่อนเลย ว้า
อะไร
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆ ครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำพาความสนุกและสิ่งดีๆ มีสาระมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย